ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น ไมน์คราฟ หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด กันนะ อี พี หนึ่งนะครับนี่เป็น อี พี หนึ่ง เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกเราก็ต้องไป ขุดต้นไม้นะครับ ขุดต้นไม้ หนึ่ง ต้นก็ต้น โอเค เอาเอาหนึ่งต้นแล้ว หนึ่งต้นนะครับ เต็มเต็ม
ว่า
โอ้ตอนนี้อะไรหกป่ะ หกหรือว่าอะไรโอเคหกจริง
ลองตามเขา
ได้เวลาครับ
เลยต้องปล่อย
โอเค จะคาบไม้แล้วก็คาบอันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะทำการคราฟ pickaxe ไม้ นะครับ
ไอ้น้องคุ้มเออ เออขับได้
ผมได้ทำการ คราฟนะครับ ได้ทำการ craft pickaxe นะครับ
สั่งถึงเขาเลย
ผม craft pickaxe เรียบร้อยโอเค
ไม่ได้ซื้อเอง
ขุดไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะผมจะไป ทำการหาหินนะครับหิน หินอยู่ตรงนู้นนะครับ อ๋อหินตรงนี้ก็มีนะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าทำบันไดเปล่า
เขาก็จะได้
อืมขุดมาทำบันได สักสองบล็อกป่ะไม่รู้ครับเนี่ยจะแต่ที่รู้คือผมต้องทำบันได มาอีกบล็อกหนึ่ง ขี่อีกบล็อกหนึ่ง
ดูสภาพแล้วมดเป็นหมื่น
ขี่
อะไรมากนะ
นะครับแล้วก็ผมก็จะทำการขุด เหล็กกันนะครับ
คน ไก่หมา
ขุด
มดเลยเหมือนกันมั้ง
นะครับ ผมจะทำ pickaxe หินก่อนนะครับท่านผู้ชม pickaxe หินก่อนแล้วกัน
หาไม่เจอ ไม่รู้ใครเอาไปไหน
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่หินป่ะ ไม่ใช่หิน นี่มีหิน โอเค
ไอ้กระทิงเลย โอ้ก็หายอ่ะ
โอเค เดี๋ยวผมต้องทำแหล่งที่อยู่แล้วนะแต่ว่าผมต้องว่าต้องทำที่เขานี่เลยแหละเป็นถ้ำแล้วกัน
ใครช่างเอาไป
ผมจะทำการไปบนถ้ำนะครับไป ทำ บ้านนะคลิปนี้ตอนตอนนี้คลิปนี้ตัดนาทีแล้วนะครับ ขึ้นไป
ตาไม่ค่อยจะแข็ง
แล้วก็ทำการขึ้นไปครับ
เมื่อเรามีที่ตา
โอเคมาแล้ว ผมต้อง ไปตรงไหนวะ
จะเอามือ
โอ้ข้างล่างนี่ดีกว่า
ปวด
อุ้ยเจ็บ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
อะไร
นี่นะครับเราจะทำการสร้างบ้านตรงนี้นะครับ โอเค การสร้างบ้าน เอาประตูเดียว
เอาวางไว้ เอาไว้หลายๆชั่วโมง ค่อยไปแกะมัน เขาก็ระวังตัวคืนนี้ไม่ต้องออกมา ไม่ได้ทานละ
ผมดูดีๆผมต้องไปขุดอันนี้ซะก่อน
เอาวางตากแดดไว้ก่อนก็ได้เหยียบ แต่ไม่น่ากระจับเอามาวางไว้ตากแดดแล้วก็แกก็
ดูท่าแล้วผมนั่นจะขุดอันนี้ก่อนแล้วกัน
ไปล้าง แอลกอฮอล์ก็ดี
ดูท่าแล้วอะ อืมขุด
วางไว้มันก็แข็ง ย่อนไป
นี่นะครับ ตั้งไว้หนึ่งอัน เดี๋ยวในคืนนี้ คืนแรกผมจะทำการ สร้างบ้านนะครับแต่ว่าการสร้างบ้านในครั้งนี้ผมจะ
เหรอ อ่าเดี๋ยวแกก็เก็บ
คาบกล่องนะครับไปด้วยนะทำประตูนะครับกัน ซอมบี้นะ หรืออะไรต่างๆ
ช่วยกันรับเลย
ผมต้อง มันจะทำ ทำประตูนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะขอข้ามไปตอนทำประตูทำอะไรเสร็จเลยนะ โอเคนะครับมันก็จน มันต้องคืนแล้วนะ มาได้เวลาครับผมจะทำประตูตั้ง
ลูกเพื่อนก็นั่ง ค่ะ
ยังไงดี อืมนี่ โอ้โหได้มันตั้งสามอัน
แต่แต่ โอ้มันเสียบ มันจะเปลี่ยนสี
โอเค
สีคือ
งั้นประตูแล้วนะครับ
เปลี่ยน
กล่องบล็อกกล่องกล่องกล่อง
ก็เอาข้าวไปเลยก็กลัวฉัน ข้าวเก็บอ่ะ ก็เปลี่ยนไปเลยใส่สี ไปหาเขาข้าวข้าว
โอเค
เมื่อคืนนู่นน่ะอยู่ห้าทุ่มสี่ทุ่มกว่า
ผมจะ
ออกมา
การทำนี้
ปกติ
เฮ้ยผมทำอะไรตั้งสองอันเลยวะ
ว่าจะไปไหน เราก็ อยู่คนเดียวไปไหนเนาะ
โอเค
ก็เปิดประตู
ประมาณนี้
เดินออก บอกไปไหนมา บ้าน
ทำอะไรอุ่นทำอะ
ไม่ตายเรา เราไป
พี่เอ็กลืม
เราก็เป็นห่วง
ผมลืมครับท่านผู้ชมต้อง pickaxe
ปกติมันจะปิดบ้านดับไฟเนาะไฟมันยังเปิดอยู่ไปไหน
ผมขาดไปอีกบล็อกเดียวเอง
แต่ยังไงเราโอมไม่อยู่ก็ไม่รู้จะคุยกับใคร ไม่คุยกัน
อุ้ยเข้าไงวะนี่
นอนไปก็ พูดไม่เจอหาความเจ็บ ด่าให้
ต้องมีไม้อันหนึ่งอ่ะนะ ขาดอีกบล็อกเดียวเอง
เราไปมาเราซื้อกับข้าวมาเราต้องทำเนาะ บางทีโอมมันก็ซื้อมา ส่วนมากโอมซื้อแหละอะไรเราก็ไม่กล้าตก เราก็ต้องเอาซื้อซื้อมาทำมันก็กิน
ผมต้องออกมาตัดต้นไม้ตรงคืน
แต่มันซื้อมามัน กิน ไม่ไปไหน วันไหนนี่ไม่อยู่ไป
ผมขอตัดทำการตัดต้นไม้ให้เสร็จนะครับ
ก็นอน
เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนถึงบ้านแล้วกัน โอเคนะครับ ผมก็ทำการถึงบ้านแล้วนะครับ มา
เอาอะ
ได้เวลา
เราซื้อกับข้าว
เอ้า วันนั้นผมทำผิด
สองพัน อย่างตามก็มันหายเจ็ดพันมันพูดเราเอา
ทำไมอันหนึ่ง
เราต้องไปหาวัน
ทำเอ็กอันหนึ่ง
ควักเข้าควักออก
โอเค
ใครได้ไปก็สบายตั้งเจ็ดพัน สบายหลายวัน จริงๆนะถ้ายังเราเราเจ็ดพันก็มีค่ามหาศาลเลยนะ ใช่
โอเค
จำเป็น ที่เขาได้ได้มาฉันก็ ไม่ได้เอา
ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะมันสิบนาทีแล้วมันนานแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อ อี พี สองนะครับ ของ YouTube เขาห้ามเกิน นาทีนะเดี๋ยว ระหว่างที่ผมจบคลิปไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะ อัพเลเวลนะครับ อัพเลเวลสร้างถ้ำสร้างอะไรไปก่อนนะครับ จะได้เผื่อเอาไว้ข้ามเวลานะครับนี่ผมก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับ bye see you again next time.